It's all about humanity.
Welcome to my crew จิมรู here สวัสดีครับ ผมเจมส์จินวารุนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกข่าวที่ผมรู้สึกดีใจมากที่สุดตั้งแต่ผมทำช่อง YouTube มาเลยนะครับผม ยอมรับว่าดีใจมากกว่า Wild Rift อีกนะครับ ตอนนี้นั่นก็คือวันกำหนดการของ Valorant ที่จะเปิด Open Beta ได้เปิดออกมาแล้วนะครับผม โดยทาง Riot นะครับ ช่อง Valorant เนี่ยได้ทำการอัพคลิปวิดีโอที่ชื่อว่า Important New on Valorant Launch Date หรือถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือประกาศครั้งสำคัญเกี่ยวกับวันเปิดตัวของ Valorant นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็จะมีคน สอง คนนะครับผมออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวันเปิดตัวของเกม Valorant นะครับ นั่นก็คือคุณแอนนาดอลลอนเจ้าเก่าเจ้าเดิม ซึ่งเป็นผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการผลิตของเกม Valorant และคุณโจซีเกอร์เป็นผู้กำกับเกมนะครับ โดยทั้งสองคนนี้นะครับผมได้ทำการออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการผลักดันตัวเกม Valorant นะครับ เนื่องจากผู้เล่นเนี่ยได้ให้ความสนใจอย่างมาก แล้วเราก็ทำการเปิด close beta มาตั้งแต่ประมาณ สอง เดือนที่แล้ว ซึ่งบอกว่าความตื่นเต้นของทุกคนนะครับที่อยากเล่น Valorant นะครับเป็นการสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็สร้างพลังงานด้านบวกให้แก่ทีมงานของ Riot อย่างมาก และจากกำหนดการเดิมนะครับที่เกม Valorant เนี่ยจะต้องเปิดให้เล่นเนี่ยในช่วงซัมเมอร์ปีนี้นะครับผม แต่ว่าเนื่องจากปัญหาโควิด สิบเก้า ครับทำให้ตัวเกมเนี่ยต้องทำการเลื่อนออกไปเรื่อยจนถึงตอนนี้ทำได้เพียงแค่ close beta เท่านั้น แต่คลิปนี้ครับมีโมเมนต์ประโยคเด็ดๆหนึ่งประโยคครับซึ่งทำให้แฟนเกมอย่างเรากรี๊ดมากๆครับ ประโยคนั้นก็คือ
But as it turns out, we're not gonna be launching this game in a few months.
Because we're launching it in a few weeks.
ก็นั่นแหละครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับผมยังอุตส่าห์มาเล่นมุกให้เราใจแป้วอีกนะว่าเราจะต้องรอไปอีกนานแค่ไหนเนี่ย Riot ฮะรอ Wild Rift ก็พอแล้วยังไม่ต้องมารอ Valorant อีก แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่า Valorant เนี่ยก็ได้ประกาศออกมาแล้วครับว่าวันที่ สอง มิถุนายนหรือว่าเดือนหน้านี่เองนะครับที่เราจะได้รับประสบการณ์ เอฟ พี เอส อันสุดยอดของค่าย Riot นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยจะสามารถตีตลาดในไทยได้มากแค่ไหนนะครับแต่ว่าผมเป็นคนหนึ่งนะที่บอกเลยว่าผมจะเล่นเกมนี้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าปกติผมก็เล่นเกมแนว เอฟ พี เอส เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นนะครับเกมนี้ก็รอได้เลยครับวันที่ สอง เดือนหน้านี้รอเล่นพร้อมกันในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ และไหนๆนะครับเราก็รู้แล้วว่าตัวเกมจะเปิดเนี่ย ดังนั้นผมขออนุญาตมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของสเปคของเกม Valorant กันดีกว่านะครับ เพื่อนๆที่มีคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะได้เทียบสเปคไปเลยว่าเราสามารถเล่นได้มากแค่ไหนนะ สเปคขั้นต่ำ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมก็คือต้องใช้ RAM สี่ ซี พี ยู เป็น Intel ไอ สาม สามเจ็ดศูนย์ เอ็ม การ์ดจอเป็น Intel เอช ดี สามพัน หรือว่าการ์ดจอแค่หนึ่งจิกก็ได้นะครับ ซึ่งถือว่าสเปคนี้นะครับเป็นสเปคที่ต่ำมากๆนะครับ เพื่อนๆน่าจะเล่นกันได้หมดทุกคนในคอมยุคสมัยนี้ ต่อไปนะครับ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับที่แนะนำนั่นก็คือ RAM สี่ จิก ซี พี ยู เป็น Intel ไอ สาม สามเจ็ดศูนย์ เอ็ม การ์ดจอเป็น Intel เอช ดี สามพัน หนึ่ง จิกนะครับผมเท่ากับว่าสเปค หกสิบ เอฟ พี เอส นี่ก็ถือว่าต่ำมากๆเลยนะครับเนี่ยดังนั้นเนี่ยสามารถเล่นได้ลื่นแน่นอน และถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเล่น เอฟ พี เอส ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เอฟ พี เอส เนี่ยครับผมเป็นสเปคระดับ High End นะครับ นั่นก็คือต้องใช้ RAM สี่ จิกขึ้นไป ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ ห้า สี่สี่หกศูนย์ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ การ์ดจอเป็น NVIDIA จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ขึ้นไปนะครับ ซึ่งผมขอบอกเลยนะครับว่าสเปคนี้นะครับถือว่าเป็นสเปคขั้นกลางและราคาไม่แพงเลยในยุคปัจจุบัน เพื่อนๆ คนไหนที่สามารถเล่น League of Legends ได้โดยไม่กระตุกและสามารถเล่นได้ลื่นๆเนี่ยก็บอกไว้เลยนะครับว่าสามารถเล่นเกมนี้เนี่ยได้อย่างสบายใจเฉิบเลยทีเดียว ยังไงก็รอไปเจอกันในสมรภูมิของเกม Valorant ในวันที่ สอง มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะครับเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ออกมา ทุกคนจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะจ๊ะวันนี้ครับผมก็มีคำถามมาถามเพื่อนๆครับผมเป็นคำถามจองชื่อกันนะครับผมนั่นก็คือเพื่อนๆจะตั้งชื่อตัวละครของเราว่ายังไงในเกม Valorant นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เพื่อเวลาที่เปิดเกมมาเนี่ยเราจะได้มีชื่อ และถ้าเกิดว่าเราจะเล่นเนี่ยก็สามารถ add ชื่อกันได้โดยตรงเลย ดังนั้นนะครับผมใครที่ต้องการหาเพื่อนไว้รอก่อนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ชื่อไว้ด้านล่าง หรือว่าไปรวมตัวกันในกลุ่มจินวรุครูนะครับ เราจะได้เล่นพร้อมกันในเวลาที่เกม Open Beta ออกมานะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า